แรงบันดาลใจในการคิดค้นผลิตภัณฑ์นี้คืออะไรคะ
อย่างแรกเลยก็คือเล็งเห็นความสำคัญแล้วก็สรรพคุณที่สมุนไพรไทยมีอะค่ะ เพราะจริงๆแล้วอะค่ะสารสำคัญสมุนไพรที่เอามาพัฒนาค่ะ ตัวแรกก็จะเป็นพญายอค่ะ หรือเสลดพังพรค่ะ
อืม
ตัวนี้ค่ะเขาอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติอยู่แล้ว ในเรื่องของการรักษาแผลที่เป็นผลข้างเคียงจากการฉายแสงหรือเคมีบำบัดค่ะ โดยในบัญชียาหลักแห่งชาติจะอยู่ในรูปแบบของสารละลายค่ะ เป็นกลีเซอรีนพญายอค่ะ แต่ว่ามันอาจจะไม่สะดวกในการใช้งานค่ะ ก็เลยพัฒนาต่อยอดจากภูมิปัญญาเดิมที่เรามีอยู่แล้วมาอยู่ในรูปแบบของแผ่นแปะค่ะ แล้วปกติแล้วถ้าคนไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นหรือต่างชาติต่างประเทศอะค่ะ ก็จะซื้อแผ่นแปะกลับมามาใช้ที่บ้านเรา แต่ทำไมเราไม่ให้คนต่างชาติมาเที่ยวไทยแล้วซื้อผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยกลับไปใช้บ้านเขาบ้างอะค่ะ
อืมอืม
มั่นใจว่าสรรพคุณของสมุนไพรไทยอะค่ะ ไม่ได้แพ้ยาแผนปัจจุบันเลยค่ะ
โอเคค่ะแล้วในผลิตภัณฑ์เนี้ยค่ะอาจารย์สมุนไพรไทยที่ใช้มีอะไรบ้างคะหรือว่ามีแค่อย่างเดียว
ค่ะ ก็จะมีเป็นสองสูตรค่ะ สูตรแรกจะมีเป็นพญายออย่างเดียวค่ะ ก็คือ follow ตามบัญชียาหลักแห่งชาติ แต่ว่าเปลี่ยนแค่รูปแบบยาค่ะ แล้วก็ตัวที่สองก็มาจากการศึกษาวิจัยค่ะ โดย screening จากทั้งหมด สี่ สมุนไพร แล้วก็พบว่าคู่ของพญายอกับสารสกัดจากเปลือกมังคุดอะค่ะ มีสรรพคุณดีที่สุดในเรื่องของการรักษาแผลในช่องปาก การลดการเกิดคราบเหลืองในช่องปากอะค่ะตัวสารสกัดสองตัวนี้ก็จะมีประสิทธิภาพสูงที่สุดค่ะ
อืม
ในการลดแผลกับคราบพลักในปาก
อืมโอเคค่ะแล้วอาจารย์พอเล่ากระบวนการผลิตคร่าวๆให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
กระบวนการผลิตไม่ยากค่ะ มันก็จะเป็นการผสม ลำดับแรกเราต้องหาคู่แมทของสมุนไพรก่อนนะคะ ว่าสมุนไพรตัวไหนที่มีฤทธิ์ดีที่สุดในเรื่องของการรักษาแผลในช่องปาก
อืม
พอเราทราบแล้วอะค่ะ เราก็ศึกษาปริมาณนะคะ เพราะว่าเราต้องทราบโดสก่อนว่าใช้เท่าไหร่ พอเราทราบแล้วว่าอ๋อต้องใส่ไปเท่าไหร่ถึงจะให้ผลในการรักษา เราก็มาผสมกับตัวก่อเจลฟิล์มอะค่ะ
อืม
แล้วเราก็ศึกษาความคงตัวของผลิตภัณฑ์ที่ได้ค่ะ
แล้วสมุนไพรนี้อาจารย์ใช้ส่วนไหนของเขาบ้างคะ
ถ้าเป็นในส่วนของพญายอก็จะเป็นใบนะคะ ใบที่เก็บตอนที่ต้นเขายังไม่ออกดอกอะค่ะ เพราะว่าสารสำคัญจะสะสมอยู่ในใบในปริมาณสูง ซึ่งจะมีสารสำคัญอยู่ชนิดหนึ่งอะค่ะ ที่เรานำมาใช้ในการรักษาแผลในปาก ในส่วนของเปลือกมังคุดที่เป็นปลูกแบบอินทรีย์นะคะ ทุกอย่างจะปราศจากสารพิษ แล้วก็สารปนเปื้อนของโลหะหนักค่ะก็จะเป็นในส่วนของเปลือกแห้งค่ะ
อืม ค่ะ อาจารย์ช่วยบอกนิดนึงได้ไหมคะว่าสารสำคัญที่ช่วยรักษาแผลในช่องปากที่พูดถึงเมื่อกี้ มีชื่อว่ายังไง
ถ้าเป็นของพญายอจะเป็นลูพีออลค่ะแต่ถ้าเป็นของมังคุดก็จะเป็นแมงโกสตีนค่ะ
อืม แล้วแผ่นฟิล์มนี้มีข้อดียังไงบ้างคะถ้าเราเทียบกับยาสามัญโดยทั่วไป
ลำดับแรกนะคะ ส่วนประกอบทั้งหมดเป็น food grade ค่ะ แล้วก็เป็น
อืม
food grade ที่สามารถย่อยสลายได้ง่าย ไม่ตกค้างในสิ่งแวดล้อมอะค่ะ เป็น biodegradable grade ก็คือเราสามารถกลืนเข้าไปได้เลย
ค่ะ
แล้วถ้าเขาลงไปในสิ่งแวดล้อม เขาก็จะย่อยสลายได้ภายในไม่กี่วันนะคะ แล้วสามารถยึดติดบริเวณที่เป็นแผลในช่องปากได้นานค่ะ อย่างผู้ป่วยหลังจากได้รับการฉายแสงหรือเคมีบำบัดผู้ป่วยมะเร็งอะค่ะ ก็สามารถใช้ได้เลย เพราะว่ามีความปลอดภัยสูง แล้วก็สามารถยึดติดบริเวณที่เขาเป็นแผลได้นานกว่าการที่เราจะใช้เป็นเจลป้ายค่ะ
ค่ะ นอกจากผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ฉายแสงแล้วจะมีอาชีพอื่นๆไหมคะอาจารย์ที่แนะนำเช่นนักร้องนักพูดหรือบุคคลที่ใช้เสียงเยอะๆที่มีมีอาชีพอื่นที่พอแนะนำไหมคะว่าควรใช้
มีค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มเด็กก็ได้ค่ะ
เด็ก
ที่เด็กเขามีปัญหาแผลในช่องปาก
ค่ะ
หรือว่าเป็นวัยรุ่นหน่อยที่จัดฟันแล้วก็ถูกพวกเหล็กของที่ดัดฟันเกี่ยวอะค่ะ
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็ใช้ได้ค่ะ
อืม
ถ้าในคนที่ทำงานต้องพบปะผู้คนนะคะ เราก็สามารถปรับปรุงสีได้ค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นสีของสารสกัดเพียวโดยที่ไม่ได้ผสมสีอย่างอื่นค่ะ
ค่ะ
แต่เราอะค่ะสามารถใช้ตัวช่วยในเรื่องของการลดสีของสารสกัดให้เขาเป็นสีใสก็ได้ค่ะ แล้วแผ่นเขาก็จะเป็นลักษณะใสเลยเพื่อให้แปะแล้วก็ยังสามารถทำกิจวัตรประจำวันได้
อืม อืม ค่ะเขามีอายุอยู่ที่ประมาณกี่วันคะอาจารย์เก็บได้นานไหม
อ๋อเก็บได้นานค่ะ ก็อายุจะอยู่ที่ประมาณสี่ปีค่ะ
โอ้นานเหมือนกันนะคะเนี่ยสี่ปีโอเคค่ะอาจารย์ได้วางแผนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในอนาคตหรือวางแผนการตลาดไว้บ้างไหมคะ
ค่ะ ถ้าตามกฎหมายอะค่ะ ก็จะอยู่ในหมวดของผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาจากสมุนไพรไทยค่ะ ซึ่งในการที่จะขอขึ้นทะเบียนของผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาจากสมุนไพรไทยยังต้องใช้เวลาค่ะ
อืม
เพราะว่าอันนี้เป็นการศึกษาเรามีโปรโตไทป์
ค่ะ
เราศึกษาในหลอดทดลอง แล้วว่ามีความปลอดภัย แล้วก็มีประสิทธิภาพ มีคุณภาพ แต่ว่าถ้าเกิดจะขึ้นทะเบียนในหมวดของยาแผนโบราณ ก็จำเป็นจะต้องศึกษาในมนุษย์ก่อนค่ะมีแผนที่จะต่อยอดศึกษาผลการศึกษาในมนุษย์อะค่ะว่ามีประสิทธิภาพแล้วก็มีความปลอดภัยเหมือนในหลอดทดลองจริงหรือไม่ค่ะ
อืม ค่ะ โอเคค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ